สวัสดีค่ะเปิดบริการให้พบปะสังสรรค์กันอีกแล้วนะคะสำหรับเวทีวาไรตี้แซ่บแซ่บซ่าซ่า
ราตรีสโมสร
ทำไมต้องเชียร์กันออกนอกหน้าขนาดนี้
อะไรคะ ไม่เชียร์ไม่ได้ค่ะ
เจ้าคุณอันนี้อะไรฮะ
ไอ้ขุนทองม้วนแต่
อะไรไม่เคยดูเหรอเรียลิตี้เขาฮิตทั้งบ้านทั้งเมืองขนาดนี้รายการไฮโซบ้านเฮาอะ
ใช่ และนี่วันนี้ดูเห็นไหมแฟนคลับก็มากันเยอะแยะขอเสียงหน่อย
อย่ามาเสียเวลาเลยค่ะน้องค่ะในเราถือป้ายเชียร์เขาขนาดนี้นะคะเชิญพวกเขาออกมาคุยกันดีกว่านะคะขอเชิญพบกับทีมนักแสดงจากละครเรื่องรักออกอากาศค่ะ
เชิญค่ะ อะไรกันนะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะลูก
เชิญนั่งค่ะเชิญนั่งค่ะ
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
โอ้วันนี้คือคัก
แน่นขนาดมากถามพระเอกนางเอกดีกว่า ประกบคู่กันเป็นครั้งแรกเป็นอย่างไรบ้างให้เกียรติผู้หญิงตอบก่อน
ก็ดีค่ะ ก็คือไม่เคยทำงานกับอ๋อมอ๋อมก็เป็นคน ตั้งใจทำงานตรงต่อเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าได้ข่าวว่าเขาเป็นคนที่ปล่อยมุกแล้วตลกตลกมากเลยใช่ไหมคะ
ต้องถามบอล <laughs> ตลกไหม
มากมาก ไม่รู้เรื่องฮะต้องถามอีกทีว่ามึงเล่นอะไรของมึง
แล้วพี่อ๋อมเล่นกับคุณ cherry ครั้งแรกเป็นอย่างไร
ต้องบอกว่าดีใจก่อนเลยนะครับ แล้วก็ตื่นเต้น ที่ได้ร่วมงานด้วยครับพี่ cherry น่ารักมากครับ
พอละพอละและถึงเขาจะแบบว่ายังดูแบบว่าเกรงอกเกรงใจกันอยู่อย่างนี้ แต่เวลาช่วง love scene ของเขาเขาก็กระหน่ำมากเลย คือคนดูอยู่นี่คือจิกเท้าจิกหมอนกันอย่างนี้เลยนะ
นี่ไง
เพราะว่าคุณเดี๋ยวกอดลัดฟัดเหวี่ยงนอนทับกิ้งไปมาอะไรอย่างนี้ตลอดเลย
คือจริง ๆ ในเรื่องนี้เอาจริง ๆนะคะ มันจะเป็นแบบว่าชะงักประสานสายตากันอีกแล้ว
มันบังเอิญนะฮะ
มันจะเป็นความบังเอิญแล้วก็มันก็จะแค่มองตาเดี๋ยวแบบมือไปโดนก็ชะงักแล้วหรือ
แล้วก็จะมีอะไรมาขัดจังหวะตลอดเวลาคือกำลังจะซึ้งปุ๊บก็จะมีคนนู้นมาแทรกบ้างเหตุการณ์นี้มาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ที่จิกหมอนนี่คือลุ้นให้ไปต่อแต่มันมีแค่นี้อะไรเงี้ย
โดนขัดจังหวะตลอดอย่างงี้
ใช่
อธิบายอย่างเดียวอาจจะไม่เข้าใจ ออมคะเชิญสาธิตนิดนึงค่ะ
ได้ ไปที่รักภาษาที่กับพี่แม่
นุ้ยทำฟาร์มเลี้ยงวัวที่ไหนเชื่อไปที่นั่นเลย โอ้ยอะไรกันเนี่ย
เขาว่าจังเนี่ย
เอางี้แต่จริงๆแล้วเห็นหวานขนาดนี้นะต้องถามทั้งคู่เนี่ยมีเขินกันบ้างไหม
เขินครับ
cherry
cherry ไม่เขินค่ะ cherry รอเวลานี้มานานแล้วค่ะ
ไม่ใช่ค่ะคือด้วยความที่แบบคือมันไม่ได้มีอะไรเยอะอะค่ะก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าแบบอะไรยังไง
cherry ไม่เขินแต่ผู้ชายเขินนะ
คุณเขินอะไรคุณเขินอะไร
ก็เวลาเข้าไปเล่นใกล้ๆแล้วก็เขิน
นี่อยู่ใกล้ๆคุณยังเขินก็เลยนะเนี่ยคือมองตาเขาปุ๊บคุณเขินเลยอย่างงี้
ครับ
แสดงว่าคุณต้องคิดไม่ดีไม่ร้ายกับเขาหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับ
คุณพูดความจริงมาดีกว่าคุณอ๋อม
จริงผมอยู่ใกล้ผู้หญิงก็เขินอยู่แล้วครับ
เอาอ๋อมเขินอะไรไม่เท่าไหร่หรอกข้างฝ่าย cherry แฟนเนี่ยว่าไงบ้างเขามีอาการไหมมีอาการไหม
แฟน cherry หึงไหม
คือคงไม่มีใครชอบอะนะคะพูดถึง
ก็แสดงว่าหึง
ก็คงมีบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาไม่พูดค่ะเขาไม่พูดค่ะ
เขาแสดงอาการปิดประตูรถบ้างปิดประตูบ้านอะไร
ไม่ส่วนมากเขาก็ไม่ค่อยได้ดูอยู่แล้วอะค่ะแต่ว่าเขาก็พยายามเข้าใจอะนะคะ
แท้โถไม่ควรจะหึงอ๋อมหรอกควรจะหึงบอลมากกว่า เพราะอ๋อมเนี่ยเล่นพระเอกคู่กันปกติไอ้นี่ไม่ได้ไปเล่นคู่อะไรกับเขาเลยแต่หยอดขนมหวานขนมจีบอะไรทั้งหมดพยายามให้
ตัวนั้นเหรอ
ยังไงยังไง
ชอบแซวพี่ลี่เล่นเห็นเขาเขินๆอะไรอย่างเงี้ย
เยอะครับเยอะครับผมมีบอกเลยครับ
อะยังไงยังไง
พูดเลยพูดเลย
หน้ามอนิเตอร์ครับพี่ลี่ชอบคนเลวป่ะ
พี่ลี่บอกไม่ชอบ
ก็บอกว่างั้นผมจะไม่เลวแล้ว
ไม่ใช่บอกถึงเป็นคนเลวก็เป็นคนเลวที่รักเธอ
แล้วล่าสุดครับเมื่อกี้เลยหลังเวทีล่าสุด
หลังเวทีเอาอีก
พี่ลี่จะลงบันไดข้างล่างผมช่วยไหมครับพี่ลี่ ไม่เป็นไร
หน้าแหกเลยครับ
นั่นก็ยังคิดนะเฮ้ยผู้หญิงปฏิเสธคิดว่าผู้หญิงรัก
ไม่แล้วเขาชอบแกล้งกันนะฮะเวลาพี่ลี่อ่ะยืนหันหลังอยู่เนี่ยสองคนเนี้ยอ๋อมกับ บอลน่ะเขาจะกระชากคอเสื้อกันนะ แย่งกันเหมือนแย่งกันอยู่
ประเด็นคือเหมือนสมมติหันหลังอยู่นั้นใช่ไหมครับเหมือนจะวิ่งเข้าแข่งเข้าไปหากันคนนี้ก็ดึงคนกลับมาดึงคนกลับมา
สุดท้าย
สนิทสนม
คือหันหลังอยู่ไม่เห็นไงพี่ลี่
ไม่เห็นไม่รู้
แต่มีอีกคู่หนึ่งสนิทกันก่อนเข้าวงการเลย นะทำนิ่งทำนิ่งทำนิ่งคุณซัน
ลืมตาสิ
คุณแก้มบุ๋มสนิทกันยังไง
จริงๆแล้วซันเหมือนเป็นเพื่อนน้องชายหนูค่ะก็เลยเหมือนกับว่าไปเล่นเกมที่บ้านอะไรอย่างงี้บ่อย
ตั้งแต่ก่อนเข้าวงการเลย
โอ้ไปเล่นเกมที่บ้าน
ไปบ้านเขาบ่อยครับ
ไปหาน้องบอกด้วย
แต่เมื่อกี้เขาจะประคองคุณแก้มบุ๋มลงมาแก้มบุ๋มบอกเฮ้ยไปยา คู่นี้ก็มีปัญหาเช่นกันทำไมเมื่อกี้เขาจะประคองเขาแล้วคุณว่าไงนะ
ผมไม่ได้ประคองผมจะบีบแขนเขาเล่น
อ้าว
ทำไมอ่ะ
ผมเป็นโรคจิตครับพี่
เป็นโรคจิตครับ
ชอบเขี่ยท้องแขนผู้หญิง
ชอบเขี่ยท้องแขนผู้หญิงทำไมคุณไม่เขี่ยท้องแขนคุณฮายอาภาพร
นี่สักหน่อย
อันนี้ยังตึงพี่ตุ๊กครับขอยืมท้องแขนหน่อย
ท้องแข
นไม่ว่าแต่หน้าท้องเอาไปแล้ว มาลองสิจ๊ะ
แต่เขาจับทุกคนนะฮะตั้งแต่นางเอกไปจนถึงแม่นางเอกอะไรจับหมด
ทำไมจับแล้วมันรู้สึกไง
มันนิ่มดีครับพี่ แล้วบางทีคนนิ่มๆผมก็ชอบมาปั้นเล่นเลย
ไม่น่าแขนแล้วไม่ใช่ดินน้ำมันน่ะ
ไม่น่าละวันนั้นนะพี่ใหญ่ก็ถอดรองเท้า อุ้ยตายเท้าหันหน้าเอาเท้าพี่ไฮเหรอทำไมเท้าพี่ไฮเล็กน่ารักจัง แล้วหน้าล่ะหน้าล่ะซัน ก็เห็น เท้าก่อนทำไมเท้าเล็กกว่าซัน
บอกว่ามันโรคจิตนี่ใช่ละ
ต้องมองเท้าก่อนทำไมต้องมองเท้าอ่ะ
ผมไม่เคยเห็นใครเท้าเล็กเหมือนพี่ฮาย
เท้าพี่เล็กอย่างเดียวนะซัน
จ้ะ
เอาอย่างนี้เนี่ยคุณบอกว่าคุณรู้จักกับน้องของแก้มบุ๋มแล้วคุณต้องมาเล่นเข้าฉากแบบกุ๊กกิ๊กกันมีเขินไหม
ไม่เขินครับ
เหรอ
หนูก็ไม่เขิน
ใช่
ไม่เขินมันชินมากกว่า
ใช่มันชินมันสนิทกันแล้วครับพี่
ก็เหมือนกับว่าก็ จะกัดกัดกันมากกว่าตีกันมากกว่าก็คิดว่า
เจอกันทีไรเถียงกันตลอด
เห็นหน้าเขาแล้วก็เห็นว่าเป็นหน้าน้องตัวเองอะไรอย่างนี้ไป
แต่จริงๆแล้วในละครเรื่องนี้เนี่ยนะฮะคุณ cherry เองเนี่ยได้มีโอกาสฝากฝีมือการร้องเพลงกับเล่นกีตาร์อีกด้วย
ค่ะใช่
ต้องไป
ร้องเพลง
ร้องเพลงอีกแล้วเหรอครับพี่
แล้วคือจริงๆมีในเรื่องก็ร้องเพลง <laughs> คือวันนั้นน่ะก็ต้องไปอัดเสียงใช่ไหมคะแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาให้ร้องเพลงประกอบละคร
ไม่แต่เขาเล่นกีตาร์
เล่นกีตาร์
เคยเรียนมาเคยเล่น
เคยเล่นตอนเด็กๆค่ะมัธยมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จนมารู้ว่าเรื่องนี้นางเอกต้องเล่นกีตาร์ก็เอามาฝึกบ้างอะไรบ้าง
เก่งนะ
เขาก็อาจจะถล่มตัวไปจริงๆแล้วเนี่ยเขา professional เพราะว่าเขาขึ้นเวทีมาแล้ว Impact Arena โปรไม่โปรขนาดไหนเชิญชมภาพเลยค่ะ
ฉันหน่อยว่าเธอคิดถึงกันไม่ต้องหวานต้องแววหรอกอยากถามแค่ให้เธอตอบหน่อยได้ไหม ตอบฉันก่อนว่าเธอคิดถึงฉัน ที่ฉัน คิดถึง ขอเธอกลับมา
ดูแล้วอินอ่ะ เนาะจิกหมอนอ่ะจิกหมอนอีกแล้ว
แต่ไม่ใช่แค่คู่นี้เท่านั้น ทั้งหมดที่อยู่ตรงนี้ก็แทบขึ้นเวทีนี้หมดทุกคนเลยไหมได้ขึ้นกันหมดเลยถูกป่ะ
จริง
ซุปตา on stage
ไปดูไหมไปดู
อยากดูฮะ
ไปดูครับ
ก็โสดโสดอยู่ที่นี้ยังโสดโสดอยากเอารักมาโหลดโหลดเธอใช่ไหมที่ฟ้ามาโปรดฟ้ามาโปรดเป็นโสดโสดอยู่ที่โน้นก็โสดโสดถ้าจะพร้อมก็โดดโดดเข้ามารักกันฉัน ฉันไม่โหด
ฉันอยากมารักแท้แต่เธอจริงๆเธอรักจริงนะเออน้องน้องน้องยังแอบรักเธอเธอถึงเธอฉันเธอถึงเธอ
เจ้าคนกูคนอยากเจ้าหลอก
พี่หลอกขอให้พี่ตาย
สาบานให้พี่ฟ้าผ่า
โอ้ไอ้วันลายโอ้ไอ้วันลาย
คิดตัวเบ๊คิดตัวตะละลาคิดตัวเบ๊คิดตัวตะละลาคิดตัวเบ๊ อุ๊ยตายแล้วตกใจทรงผมตกใจทรงผมตัวเอง
วันนี้เจ้าของไร่เขาจะชงชาให้เรากิน
นี่หนูอย่ามาตรงนี้ ชอบไหมคะไหมคะผู้ชาย
คู่นี้พระนางนะเคมีดูเข้ากันน่ารักมาก จะพยายามเชียร์แต่ก็ยากนะคะ ขอย้ำยาก